สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการอาหารสมอง รายการที่จะช่วยเติมไอเดีย เปลี่ยนความคิด และพัฒนาแนวทางการใช้ชีวิตในยุคใหม่ให้ชัดเจนขึ้น วันนี้ผมมีหัวข้อที่เชื่อว่าหลายคนอยากฟังมานาน พัฒนาตัวเองยังไงให้เงินทำงานแทนเรา ฟังดูเหมือนความฝันใช่ไหมครับ แต่วันนี้เราจะมาผ่ากลยุทธ์ พาความฝันนี้ให้กลายเป็นจริงทีละขั้นทีละตอน หัวข้อของเราจะแบ่งออกเป็น สอง ส่วนใหญ่ ๆ นะครับ ได้แก่ หัวข้อที่ หนึ่ง เปลี่ยนความคิดก่อนเปลี่ยนกระเป๋าตังค์ ก่อนจะเปลี่ยนชีวิตให้เงินทำงานแทนเราได้ เราต้องเปลี่ยนความคิดก่อนครับ เพราะ mindset ที่ถูกต้องคือรากฐานของความมั่งคั่งที่ยั่งยืน หนึ่งจุดหนึ่ง จากหาเงินสู่บริหารเงิน หลายคนเติบโตมากับแนวคิดว่า ต้องทำงานหนักถึงจะมีเงิน แต่ในความเป็นจริงการทำงานหนักคือจุดเริ่มต้นไม่ใช่จุดจบ ความจริงคือคนส่วนใหญ่ที่รวยไม่ได้รวยเพราะทำงานหนักกว่า แต่เพราะเขารู้จักบริหารเงินให้ทำงานแทนเขา ตัวอย่างง่ายๆครับ สมมติคุณทำงานได้เงินเดือน สามหมื่น บาท แล้วเอาไปใช้หมดกับของที่ไม่ได้เพิ่มมูลค่า เช่น เสื้อผ้า มือถือรุ่นใหม่ เปรียบเทียบกับอีกคนหนึ่งที่ได้เงินเดือนเท่ากัน แต่กันไว้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ไปลงทุนกองทุนรวม ผลตอบแทนปีละ แปดเปอร์เซ็นต์อีก สิบ ปี เงินก้อนนี้จะโตขึ้นราว ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์โดยไม่ต้องทำอะไรเลย แนวทางฝึกฝนก็เช่น เขียนรายรับรายจ่ายทุกเดือน แบ่งเงินเป็นใช้ เก็บ และลงทุน ถามตัวเองเสมอว่ารายจ่ายนี้เพิ่มมูลค่าในชีวิตไหม หนึ่งจุดสอง เปลี่ยนจากผู้ใช้เงินเป็นเจ้าของทุน การเป็นผู้ใช้เงินคือการจ่ายเพื่อสิ่งที่คนอื่นสร้าง แต่การเป็นเจ้าของทุนคือการลงทุนในสิ่งที่ทำเงินให้เรา โดยไม่ต้องอยู่ตรงนั้นตลอดเวลา ตัวอย่างง่ายๆครับ แทนที่จะซื้อกาแฟแบรนด์ดังทุกวัน ลองซื้อหุ้นหรือกองทุนรวมที่ถือหุ้นของบริษัทนั้นแทน จากผู้ซื้อเป็นผู้ถือหุ้นและรับปันผล แนวคิดเสริม เรียนรู้การเป็นหุ้นส่วนทางปัญญา เช่น ลงทุนในคอร์สเรียนแล้วนำไปต่อยอดทำ Passive Income เช่น เปิดคอร์สออนไลน์ เขียนอีบุ๊ก หนึ่งจุดสาม เปลี่ยนจากเงินคือเป้าหมายเป็นเงินคือเครื่องมือ ถ้าเงินคือเป้าหมาย เท่ากับทำเท่าไหร่ก็ไม่พอ แต่ถ้าเงินคือเครื่องมือ เราเริ่มคิดว่าจะใช้เงินเพื่อสร้างชีวิตยังไง ตัวอย่าง เป้าหมายคือ อยากมีเงิน สิบ ล้านบาท เปลี่ยนเป็นอยากมีอิสระทางการเงินภายใน สิบ ปี เพื่อมีเวลาดูแลพ่อแม่ เที่ยวรอบโลก ทำงานที่รัก แนวทางฝึกฝนก็เช่น เขียนเป้าหมายชีวิตเป็นภาพใหญ่ แล้วระบุว่าเงินจะช่วยให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นอย่างไร เช่น อยากมีชีวิตแบบ digital nomad ต้องมี Passive Income ขั้นต่ำ สามหมื่น บาทภายใน สาม ปี หัวข้อที่ สอง ลงมือทำอย่างมีระบบให้เงินสร้างเงิน เมื่อเปลี่ยน mindset ได้แล้ว ต่อไปคือการลงมือทำแบบมีกลยุทธ์ ให้เงินกลายเป็นพนักงานที่ขยันแทนเรา สองจุดหนึ่ง สร้างนิสัยการเก็บออมลงทุนอย่างยั่งยืน สองจุดหนึ่ง สร้างนิสัยการเก็บออมลงทุนอย่างยั่งยืน เริ่มที่เก็บก่อนใช้ไม่ใช่เหลือแล้วค่อยเก็บ ใช้สูตร ห้าสิบ สามสิบ ยี่สิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ใช้จ่ายจำเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ใช้จ่ายตามใจ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เก็บลงทุน วางระบบอัตโนมัติ เช่น เปิดบัญชีแยกสำหรับลงทุน ตัดอัตโนมัติทุกเดือน เช่น ลงทุนกองทุนรวม แอล ที เอฟ เอส เอส เอฟ หรือ ดี ซี เอ หุ้น ตัวอย่างเช่น ตัด สองพัน บาทต่อเดือนไป ดี ซี เอ หุ้นกลุ่มพลังงานหรือเทคโนโลยี อีก สิบ ปี คุณอาจมีพอร์ต สี่ถึงห้า แสนบาทขึ้นไปแล้ว สองจุดสอง สร้างแหล่งรายได้แบบ Passive Income แบ่ง Passive Income เป็น สอง ประเภท จากทรัพย์สินทางการเงิน เช่น หุ้น กองทุนตราสารหนี้ อี ที เอฟ ข้อดี ลงทุนได้เลย ไม่ต้องมีทรัพย์สินจริง สองจุดสอง สร้างแหล่งรายได้แบบ Passive Income แบ่ง Passive Income เป็น สอง ประเภท จากทรัพย์สินทางการเงิน เช่น หุ้น กองทุนตราสารหนี้ อี ที เอฟ ข้อดี ลงทุนได้เลย ไม่ต้องมีทรัพย์สินจริง ตัวอย่างเช่น ลงทุนในหุ้นที่ปันผลปีละ ห้าเปอร์เซ็นต์ ลงทุน หนึ่งแสน บาท ได้ปันผลปีละ ห้าพัน บาท จากทรัพย์สินทางปัญญา เช่น เขียนหนังสือ ทำคอร์สออนไลน์ YouTube Podcast ข้อดีคือสร้างครั้งเดียวขายได้หลายรอบ ตัวอย่างเช่น ทำ Podcast รายการอาหารสมอง แล้วหาสปอนเซอร์ รายได้แบบ Passive แนวทางปฏิบัติก็เริ่มจากจุดที่ชอบและถนัด เช่น ชอบพูดก็ Podcast ชอบเขียนก็บล็อก คิดเสมอว่าทำยังไงให้เนื้อหานี้ขายได้แม้เรานอนอยู่ สองจุดสาม เรียนรู้การบริหารความเสี่ยง ความมั่งคั่งไม่ใช่แค่การหาเพิ่ม แต่ต้องรักษาให้ได้ แนวคิดไม่มีการลงทุนใดที่ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เราควบคุมความเสี่ยงได้ด้วยการกระจายและเข้าใจความเสี่ยงแต่ละแบบ ความเสี่ยงที่ควรรู้มีดังนี้ ความเสี่ยงจากตัวเราเอง ความโลภ ความกลัว ความเสี่ยงจากตลาด ภาวะเศรษฐกิจ หุ้นตก เงินเฟ้อ ความเสี่ยงจากการไม่รู้ ลงทุนแบบตามคนอื่นโดยไม่ศึกษา ตัวอย่างการกระจายความเสี่ยงก็คือ พอร์ตลงทุนแบ่งเป็น สาม ส่วน หกสิบเปอร์เซ็นต์กองทุนรวมระยะยาว สามสิบเปอร์เซ็นต์หุ้นที่ศึกษาดีแล้ว และ สิบเปอร์เซ็นต์ทองคำหรือคริปโต สรุปส่งท้ายทำให้เงินทำงานแทนเรา เท่ากับพัฒนาตัวเราให้คิดเป็นและลงมือทำ เงินไม่เคยหายไปไหน มันแค่ย้ายจากคนที่ไม่รู้ไปอยู่กับคนที่รู้ วอร์เรน บัฟเฟตต์เขาเคยกล่าวเอาไว้นะครับ ดังนั้นเปลี่ยนความคิดให้ถูกก่อน ลงมือสร้างระบบชีวิตให้เงินทำงานแทนเรา ใช้เวลาในช่วงที่ยังมีแรง พัฒนาตัวเองให้มีความรู้ทางการเงิน แล้วอนาคตจะเป็นช่วงเวลาที่เงินวิ่งทำงานให้เราอย่างเงียบๆ แล้วคุณล่ะครับ วันนี้คุณเริ่มลงทุนกับตัวเองแล้วหรือยัง หากคุณชอบตอนนี้อย่าลืมกดติดตามรายการอาหารสมอง เราจะมาพบกันใหม่ในตอนหน้า กับหัวข้อดีๆ ที่จะทำให้คุณคิดลึกขึ้นอีกนิด ก่อนใช้ชีวิตต่อไป สวัสดีครับ